อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เจ็ดโมงเช้าของวันจันทร์ที่ห้ามิถุนายนหกหกจ้า ชมธรรมชาติกับแพะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แพะพันธุ์พื้นเมือง คุณเอิร์ธทำไรคุณเอิร์ธ คือสีขั้นแห้งเนาะเอิร์ธเนาะ นะคะอันนี้คุณคริสตันบลู นอนคริสตันบลู เพิ่นคือเตะผ้ากันขึ้นมาวุพี่น้อง คุณคริสตันบลู พ่อ เพิ่นขึ้นมาเลยได้ถ่าย โคกน้องนาเพื่อนบ้านนะคะติดกันค่ะ โคกน้องนา เพื่อนบ้านติดกัน อันนี้ก็เป็นหนองน้ำเพิ่นนะคะ ตรงนั้นจังเป็นฟาร์มกวางเฮาจ้ะ คนนี้ ใกล้คลอดอีกแล้วชื่ออาริสนะคะเป็นคุณแม่ของคริสตันบู คนนี้เอลซ่า งามดีนะจ๊ะพี่น้อง สวยดี หนูใกล้จะออกลูกแล้วนะคะ หนูใกล้จะออกลูกแล้วนะคะคุณแม่ ออกลูกแล้วเลี้ยงลูกให้แม่ด้วยเด้อวันนี้เด้อ เอาเอาเอา เอลซ่าอย่าเฮ็ดเอลลี่ลูก อย่าอย่าเฮ็ดกันมีกันอยู่แค่นี้หนึ่ง อย่ารังแกกันลูก งามเนาะค่ะถ่ายรูปออกมา ในความเป็นจริงก็จะรกหน่อยๆ บ่หน่อยละวะค่ะหกลายอยู่ <laughs> ไปแล้ว ค่ะพี่น้องคะขอบคุณที่รับชมนะคะ ท่านพี่น้องมีอย่างสงสัยหรือ รับชมจากทางไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยจ้าเว้านัวหัวมวนมีสาระแน่ว่ามีสาระแน่ก็ได้คือกันละจ้า ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางกันแล้วนะคะ <laughs> ผู้ใดทำงานอยู่ขอให้ มีความสุขกับการทำงานนะคะเหนื่อยก็พักหนักก็วางนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ